รู้สึกว่ามันเป็นการผลิดอกออกผลของความยากลำบากที่ผ่านมา2เทอมนะครับ งานพูดถึงการทำประมงพื้นบ้านที่วิธีเรียกว่าการดูหลำครับ เป็นการหาปลาด้วยการฟังเสียงครับผม คำถามยาก <laughs> หลังจากเรียนจบคิดว่า จริงๆอยากจะค้นหาตัวเองก่อนนะครับ อยากจะเดินเท้าข้ามจังหวัดสัก2จังหวัด
มี Player 1 ต้องมี Player 2 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมการรวมกันของสองคำนี้ครับผม Arcade ก็คือพื้นที่ของ Artist ทุกคนนะครับ ที่ ได้มีจุดประสงค์และความใฝ่ฝันในการแลกเปลี่ยนสรรสร้างสิ่งใหม่ๆ
ก่อนอื่นเลยนะอาจารย์ขอแสดงความยินดีนะครับที่เรามาถึงจุดที่เรียกว่าพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคุณผ่านเกณฑ์ในการที่เราจะบอกว่าเราได้ทำงานสร้างสรรค์ความถนัดของวิชาชีพพวกเรา
อาจารย์นวลเองครับก็ผมก็สอน วิชา comic มังงะอยู่เหมือนกัน ก็แอบได้เจอนักเรียนตัวเองไปข้างหน้าคุยกันแล้ว ก็รู้สึกภูมิใจแทนนักเรียนทุกคนที่มีโอกาสได้แสดง thesis เนาะ thesis คือ เลือดเนื้อหยาดเหงื่อน้ำตา ของนักเรียนทั้งหลายคิดว่าถ้าเกิดว่าได้เต็มที่กับมันไปแล้วก็อยากให้มองมันมาด้วยความภูมิใจ
มีความหลากหลาย นะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีมิติ เยอะขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆมีความคิดก้าวหน้ามากขึ้น สื่อมวลชนหรือไม่ก็ในมือถือเนี่ยมันก็มีTikTok มีงานตัวอย่างอะไรเนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยเมื่อเทียบกับ 7-8 ปีก่อนเนี่ยมีความคิดในหลากหลายมากขึ้น
ไม่ได้ครับ